Garden. Oh, is this like A S M R or something? แน่น่ารักมาก มี plan ทำสีผมไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ นี่ไงแก้วน้ำเราก็ใช้แก้วน้ำนี้กินน้ำได้แต่มันต้องล้างก่อนอะเพราะว่ามันมีกลิ่นหน่อย วางไว้เลย เดี๋ยวจะเอาไปรีไซเคิลละ ออก พอได้แล้วค่ะ sis สบายสบายค่ะ sis สบายสบาย ค่ะ sis ค่ะ sis ค่ะ sis พอได้แล้วค่ะ sis
ทุกคนร้องตามทำไมอะ
อะไรอ่ะ อะไรนะ
<laughs> ทุกคนร้องเพลงตามออมเหรอ
พอได้แล้วค่ะ sis ทุกคนเล่าให้ออมฟังหน่อยคำว่า sis อะใน TikTok อะเพราะพี่ sis up ทุกวันอะอะไรอย่างเงี้ยมาจากไหนอะ ออมไม่เข้าใจ
เออแล้ววันนี้
คือมาจากพี่หลิงหลิงถูกไหมมาจากหลิงหลิงควองใช่ไหมหลิงหลิงควองเป็นคนทำใช่ไหม
อืม <laughs>
อ้าวมีแต่คนบอกนึกว่ารู้ อ๋อ มันเป็นเรื่องที่พูดยากค่ะ sis <laughs> อ๋อคีอ๋อ คลิปที่เอาให้ของขวัญหลิงหลิงควอง
แล้ว
แล้วพี่หลิงหลิงควองพูดว่าขอบคุณค่ะ sis
อ๋อ
Thank you sis
ไหนพูดเลียนแบบพี่หลิงหลิงคองสิ
พูดยังไง
นั่นไง
อย่างเงี้ยหลิงหลิงควอง หัวชาร์จ คาปิบาระอ่ะลาบูบู
เมื่อเช้า เมื่อเช้ามีคนบอกว่าออมพูดคล้ายพี่หลิงขึ้นไปทุกวันทุกวันและพี่หลิงก็พูดเร็วขึ้นเหมือนน้องออมขึ้นไปทุกวันทุกวัน
เวลามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่
แม่หาคลิปอยู่